สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้สาวกาฬสินธุ์พามาเที่ยวสเปียดพี่น้องสเปียดสล็อตเนาะ อันนี้ก็คือสล็อตของสเปียดพี่น้อง สาวกาฬสินธุ์ให้เบิ่งวิวเด้อบัดเด้อบ่ได้บังแล้วบัดนี้วิวสเปียดพี่น้องสเปียดใกล้กันกับสล็อตเนาะ สเปียดให้พี่น้องเบิ่งกันเนาะ นี่คือสล็อตสเปียดเนาะพี่น้องเนาะ สาวกาฬสินธุ์ ก็ได้มาย่างเล่นอีกพี่น้อง หากินกาแฟอีกแล้วพี่น้องเอ้ย กับประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะพ่อใหญ่เรากำลัง จ่ายตัง ค่าจอดรถอยู่ สาวกาฬสินธุ์ก็ได้ เอา ถ่ายวิดีโออีกพี่น้องคือเก่าละ ตามเก่าตามเดิมให้พี่น้องเบิ่งนำกันเนาะค่ะเนาะ ก็สิเป็น วิวของสเปียดพี่น้อง เป็นจังหวัดน้อยๆ ของสวิตเซอร์แลนด์เนาะเป็นจังหวัดน้อยๆสาวกาฬสินธุ์ก็ มาให้พี่น้องเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องวิวเนาะพี่น้อง เป็นโบสถ์เก่า100 กว่าปีถึง200 กว่าปีสาวกาฬสินธุ์ก็บ่รู้ประมาณนี้แหละ อยู่ทางหลังก็สิเป็นสวนองุ่นนี่ เป็นสวนองุ่นที่ว่าเป็นทางหลังนะ สวนองุ่นหม่องนี้สาวกาฬสินธุ์ก็เคยไปเก็บองุ่น <laughs> เขาให้ชั่วโมงละ15 แฟรง ถ้าโดนละเว้าไม่คือไม่ตอนมาใหม่ๆเก็บองุ่นพี่น้อง ก็เจ้าเอิ้นไปตัดองุ่น สาวกาฬสินธุ์ก็ เฮ็ดสุงานล่ะพี่น้อง มาฮอดว่าแต่มีงานหยังเฮ็ดเฮ็ดเบิดว่าแต่ได้เงิน บ่หิงาน มื้อนี้ก็ อากาศดีพี่น้องลงไปทางลุ่มพูนทางคนย่างขึ้นมาอยู่พุ่น ก็สิทางไปคลองน้ำ ไปเล่นน้ำได้แต่ว่า พ่อใหญ่สิพาไปบ่บุ พี่น้องเบิ่งนำกันนะพี่น้องเนาะมื้อนี้แดดดีดี30 กว่าองศา สิพาย่างเข้าไปในสล็อต พี่น้องเข้าไปในสล็อตเนาะ สิมีร้านอาหารอยู่ทางในมี กาแฟมีไอศครีม มีสล็อตมี ทางในก็สิเป็น Museum พร้อมพี่น้อง ก็สิแปลให้พี่น้องเบิ่งไอ้ทาง อันนี้ก็คือ Bahnhof Bahnhof พี่น้องเป็นสถานีรถไฟเนาะ ทางหลังนะเป็นตึกเป็นหมู่บ้านนะ ก็สิประมาณว่าสถานีรถไฟพี่น้อง พ่อใหญ่เราย่างไปก่อนแล้วเราอยากอาย เราเห็นสาวกาฬสินธุ์ว่าแม่นหยัง บ้าถ่ายแต่กล้องวิดีโอเพิ่นก็สิว่าละก็สร้างเนาะ <laughs> บ้าแล้วมีความสุขบ้าไปโลดพี่น้อง แม่นบ่ เฮ้ย ย่างเข้ามาในสล็อตเย็นๆจักหน่อย พี่น้องหลังคาโบสถ์สล็อต พี่น้องเบิ่งนำกันเนาะ เขาเอิ้นสล็อต สล็อตกับโบสถ์เก่าล่ะพี่น้อง โบสถ์เก่าโบสถ์แก่ของประเทศสวิสเนาะ ทางเทิงนี่มันก็สิมีร้านอาหารพี่น้องนั่งอยู่ แต่ว่าสาวกาฬสินธุ์สิไปถ่ายวิวให้พี่น้องเบิ่งนำกัน โบสถ์เก่า ให้เบิ่งยอดโบสถ์ <laughs> เดี๋ยวสิกลับกล้องให้เบิ่งนะพี่น้องเนาะ โบสถ์เก่านี่ วิว นั่นโบสถ์หม่องแต่งงานนะพี่น้อง มีรูปอันนั้นอยู่ทางเทิง อันแต่งงานก็เข้าไปหั่น แต่ว่าโบสถ์นี่คือโบสถ์เขาเฮ็ดเป็นหม่องมูเซอุมเนาะ จักว่าเขามีหยังแหน่ดอกทางใน บ่ฮู้ สาวกาฬสินธุ์ก็บ่ฮู้ว่าเขามีหยังแหน่ทางในเนาะพี่น้องเนาะ พาพี่น้องเบิ่งชมภาพชมวิวไปนำกัน สิเป็นวิวงามพี่น้อง เดี๋ยวสิย่างขึ้นไปทางเทิงพี่น้อง พี่น้องเบิ่งนำกัน สิย่างขึ้นไปทางเทิงเด้อค่ะเด้อ
สาวกาฬสินธุ์สิพาขึ้นย่างไปเบิ่งทางเทิงเด้อพี่น้อง หม่องไปขึ้นชมวิว มันก็บ่สูงดอกพี่น้อง มันก็อยู่ในบริเวณสล็อตแหละ แต่ว่าเฮาขึ้นมาเทิงนี่แล้วเฮาสิแนมเห็นหลายหม่องหลายบ่อนพี่น้อง แนมเห็นแม่น้ำ แล้วก็แนมเห็นหมู่บ้านอีกฟากหนึ่งของสเปียดเนาะพี่น้อง ของฝั่งสล็อตเนาะ เดี๋ยวสาวกาฬสินธุ์สิแพนกล้องให้เบิ่งเด้อพี่น้อง หม่องมุมแหลมๆ พู้นกะทางไปเมืองอินทราเกนพี่น้อง หม่องที่มีเรือใบเรือนั่นหลายๆ นี่ หม่องแหลมๆ สุดแม่น้ำภูเขาชนกันนะ ทางไปอินทราเกนเนาะพี่น้องเนาะ หน้าร้อนก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง ตามแม่น้ำ ตามแม่น้ำทูนันเซนี่ก็สิมีนี่ล่ะ พวกฝรั่งส่วนมากเขาเจ้าสิมีเล่นเรือใบกันพี่น้อง เขาเจ้าเล่นเรือใบ คือผู้ใดมีเรือน้อยเรืออิหยังส่วนตัว เขาเจ้าก็ขับออกมากลางแม่น้ำ ก็พากันมาโดดน้ำเล่นกันพี่น้อง เพราะว่าอากาศมันร้อนเนาะ เขาเจ้าก็ผ่อนคลายวันอาทิตย์ วันเสาร์วันอาทิตย์วันหยุด ผู้ใดมีเรือก็พากันนั่งเรือนั่งหยังมา มาจอดแล้วก็โดดน้ำเล่นน้ำตากแดดนั่นล่ะพี่น้อง เพราะว่าเขาเจ้ามารีแลกซ์เนาะ เขาเจ้าเฮ็ดงาน แต่มื้อนี้สาวกาฬสินธุ์ก็เลยมาทางสเปียด ก็บ่ไกลจากบ้านสาวกาฬสินธุ์เนาะ ตอนประมาณ 5 โมงกว่าๆ พ่อใหญ่ลาวไปหาแม่ลาวมาแล้ว ลาวก็เลยมารับสาวกาฬสินธุ์พาออกไปข้างนอกพี่น้อง ลาวเห็นแต่สาวกาฬสินธุ์อยู่แต่ในบ้านแล้ว ลาว ก็สิว่าเอ้า อยากให้เฮาออกข้างนอกอะพี่น้องแล้วเห็นสาวกาฬสินธุ์คุ้มโทรอยู่แต่กับโทรศัพท์หลายเราก็เลยอยากพาออกไปข้างนอกไปหันไปนี่ เราก็เลยโทรมาบอกว่า เตรียมตัวว่างเด้อว่าซั่นเราว่า ก็เลยมารับสาวกาฬสินธุ์มาก็เลยได้มาย่างเล่นกันนี่ล่ะพี่น้อง ก็เลยได้เอาภาพเอาวิวมาให้พี่น้องเบิ่งนำเนาะสล็อตหม้องนี้ก็เมืองspeizswitzerland พี่น้อง speizswitzerland เนาะผู้ใดมาเที่ยวเขาเจ้าก็มากันเด้พี่น้องหม้องนี้คนก็มักมาเที่ยวคือกันค่ะ